ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนลงสีตากันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาวาดตากันก่อนเลยนะคะ คลิปนี้จะไม่ลงยาวมากนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะลงคลิปอะไรที่หายกันไปนาน ก็น่าจะเป็นเพราะว่า ไม่รู้ค่ะว่าจะลงคลิปอะไร แต่ได้คิดออกเมื่อไหร่ก็จะมาทำคลิปลงนะคะ ใครอยากให้ทำคลิปยังแบบไหนยังไง ก็ส่งความคิดเห็นลงมาใน ช่องความคิดเห็นเลยนะคะ ขยับกล้องหน่อยนะคะ อยากให้ลงคลิปอะไร ก็พิมพ์ส่งมาเลยนะคะ เดี๋ยวจะไปอ่านนะคะ แต่ว่ายังจะไม่ได้กดใจนะคะ เพราะว่า ทางช่องไม่สามารถไปดูความคิดเห็นได้ ก็เลยต้องเปิดอีกเครื่องไว้ดูความคิดเห็นนะคะ ว่ามันจะมีปัญหาเรื่องนั้นนิดหน่อยนะคะ ทางดิฉันจะเป็น YouTube มือใหม่นะคะ อาจจะไม่ค่อยเก่งเรื่องการตัดต่อเท่าไหร่เนาะ ทีนี้เราก็จะลองเลือกสีว่าจะลงสีตามสีอะไรกันอยู่นะคะ แค่ได้แล้วค่ะ ทางนี้ก็ได้ทำการวาดรูปเสร็จแล้วนะ อันนี้เป็นตา ด้านบนนี่จะเป็นแบบว่าที่ทำมาก่อนแล้วนานแล้วล่ะค่ะ อันนี้จะเป็นด้านล่างที่ทำใหม่นะคะ ถ้าใครอยากให้ลงคลิปแบบไหนหรือวาดรูปอะไรก็ ส่งมาได้นะคะ แล้ว ก่อนจะจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย